คุณเคยถูกหักหลังจนหัวใจแตกสลายไหม หัวใจแตกสลาย เธอเกิดใหม่เลือกทิ้งคนรักที่นอกใจ แล้วเกาะ CEO มหาเศรษฐีผู้ลึกลับ กระเป๋าเอกสารส่องแสงแวววาว เขาพาเธอกลับบ้านตามใจไม่จำกัด แต่ความรักครั้งนี้จะจบแบบนิยายหรือกับดักหัวใจ ดูจนจบแล้วคุณจะเข้าใจทุกความลับซ่อนอยู่ตรงนี้ เกิดใหม่แล้วเธอทิ้งคนคบที่นอกใจหัวใจแตกสลายแล้วกอโชมหาเศรษฐี เขาพาเธอกลับบ้านและตามใจไม่จำกัด เธอลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง หัวใจเต้นแรงราวกับยังจำความเจ็บปวดได้ ความทรงจำของการถูกหักหลัง ยังอุ่นร้อนอยู่กลางอก น้ำตาที่ไม่ทันไหล กลับกดแน่นอยู่ในลมหายใจ ครั้งนี้ เธอเลือกเดินจากไป ทิ้งคนที่นอกใจ โดยไม่หันกลับมามองอีก ฝนตกเบาๆในค่ำคืนนั้น อากาศเย็นเฉียบจนปลายนิ้วชา และในความเงียบนั้น รถสีดำคันหนึ่งหยุดตรงหน้าเธอ เขาลงมาจากรถ สายตาคมลึก นิ่งแต่มั่นคง ราวกับมองทะลุหัวใจของเธอ เขาคือ CEO มหาเศรษฐี ชายที่โลกภายนอกเรียกว่าไร้หัวใจ แต่เมื่อเขามองเธอ สายตานั้นกลับอ่อนโยนอย่างคาดไม่ถึง เขายื่นมือมา มืออุ่น มั่นคง และไม่เร่งรัด หัวใจเธอสั่น ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความรู้สึกปลอดภัย ที่ไม่ได้สัมผัสมานาน เขาพาเธอกลับบ้าน บ้านที่กว้างใหญ่ แต่ไม่เย็นชา แสงไฟนุ่มนวล กลิ่นอากาศสงบ เขาไม่ถามอดีต ไม่ตัดสินบาดแผล เพียงแค่ยืนอยู่ข้างๆ ในระยะที่ทำให้เธอหายใจสะดวก ทุกครั้งที่เธอเงยหน้า เธอพบสายตาของเขา นิ่ง ลึก และเต็มไปด้วยความใส่ใจ เสียงหัวใจของเธอ เต้นดังขึ้นทุกคืน เมื่อเขาเรียกชื่อเธอเบาๆ เขาตามใจเธอ ไม่ใช่ด้วยเงิน แต่ด้วยเวลา ด้วยการฟัง ด้วยความอดทน หัวใจที่เคยแตกสลาย เริ่มอบอุ่นอีกครั้ง ทีละน้อย โดยไม่รู้ตัว แต่นี่คือหนึ่ง เมื่อสายตาของเขาเปลี่ยนไป เมื่อมือของเขาหยุดอยู่ใกล้กว่าทุกครั้ง เธอเริ่มสงสัย การเริ่มต้นใหม่นี้ คือความรัก หรือคือบททดสอบของหัวใจอีกครั้ง และเมื่อเขาเอ่ยคำหนึ่ง ด้วยเสียงแผ่วเบาใกล้หูเธอ หัวใจเธอก็เต้นแรง จนไม่แน่ใจว่า เธอพร้อมจะฟังคำตอบนั้น หรือไม่เขาเอ่ยคำนั้น ช้าช้า ราวกับกลัวว่าหัวใจเธอจะสั่นไหวเกินไป ลมหายใจของเขา อุ่นอยู่ใกล้แก้ม ใกล้พอให้เธอรู้สึก แต่ไม่แตะต้อง เธอกลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะได้ยิน ทั้งห้องเงียบงัน มีเพียงเสียงลมหายใจของกันและกัน เขาไม่บังคับ ไม่ก้าวเข้ามาอีก เพียงแค่มองเธอ ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความอดทน ในวินาทีนั้น เธอรับรู้ได้ ว่าเขาไม่ต้องการครอบครอง เขาแค่ต้องการอยู่ข้างๆ ความเจ็บปวดจากอดีต แทรกขึ้นมาอีกครั้ง เธอกำมือแน่น กลัวจะเชื่อ กลัวจะพัง แต่เมื่อเธอเงยหน้า ดวงตาของเขายังคงอยู่ตรงนั้น มั่นคง ไม่เปลี่ยนไป หัวใจเธออ่อนลง ช้าช้า เหมือนน้ำแข็งที่ละลายใต้แสงอุ่น เธอสูดลมหายใจลึก และก้าวเข้าไปใกล้ เพียงก้าวเดียว เขาหยุดนิ่ง ให้เธอเป็นคนเลือก ให้เธอเป็นคนกำหนดระยะห่าง เมื่อไหล่ของเธอแตะอกเขา เบาๆ หัวใจทั้งสองก็เต้นไม่เป็นจังหวะเดียวกัน เขาวางมือลงข้างตัว ไม่โอบ ไม่กอด แต่ยืนอยู่เพื่อเธอ ในความเงียบนั้น เธอรู้สึกได้ ว่าการเกิดใหม่ของเธอ อาจไม่ได้หมายถึงการหนีอดีต แต่อาจหมายถึง การกล้าเชื่อในความรู้สึก อีกครั้ง และก่อนที่เธอจะเอ่ยคำใด เขาก็พูดเบาๆ คำพูดนั้น ทำให้หัวใจเธอสั่นไหว ราวกับประตูบานใหม่กำลังเปิดออก แต่เธอยังไม่รู้ ว่าหลังประตูบานนั้น คือความรักที่ปลอดภัย หรือความท้าทายที่หัวใจต้องเดิมพัน เรื่องราวของพวกเขา เพิ่งเริ่มต้น และการตัดสินใจครั้งต่อไป จะเปลี่ยนทุกอย่างตลอดไปคำพูดของเขา ยังลอยค้างอยู่ในอากาศ ไม่ดัง แต่หนักแน่น เธอรู้สึกถึงมัน เหมือนคลื่นอุ่นที่ซัดเข้าหาหัวใจ ช้าช้า ไม่เร่งเร้า ปลายนิ้วของเธอสั่น ลมหายใจขาดห้วง แต่เธอไม่ถอย แสงไฟในห้องส่องเงาของเขา ทอดยาวบนพื้น มั่นคง เหมือนคำสัญญาที่ไม่ต้องเอ่ย เขามองเธออีกครั้ง คราวนี้สายตาเต็มไปด้วยความรู้สึก ที่เขาไม่เคยเปิดเผยให้ใครเห็น หัวใจเธอเต้นแรง ไม่ใช่เพราะความหวาดกลัว แต่เพราะการถูกมองเห็น อย่างแท้จริง เขายกมือขึ้น ช้าช้า หยุดอยู่กลางอากาศ รอคำอนุญาตที่ไม่เป็นคำพูด เธอพยักหน้าเบาๆแทบมองไม่เห็น แต่เขากลับรับรู้ ปลายนิ้วของเขา แตะหลังมือเธอ เพียงเสี้ยววินาที ความอุ่นนั้น วิ่งผ่านเส้นเลือด ไปถึงหัวใจ จนเธอต้องหลับตา โลกทั้งใบเงียบลง มีเพียงเสียงหัวใจสองดวง ที่เต้นใกล้กันเกินไป เขาไม่พูดคำว่ารัก ไม่ให้สัญญาใด แต่การกระทำนั้น กลับชัดเจนกว่าคำพูดทั้งหมด เธอเริ่มเข้าใจ ว่าความรักที่แท้จริง อาจไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องครอบครอง เพียงแค่ ไม่ทอดทิ้ง เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขายังคงยืนอยู่ตรงหน้า ใกล้กว่าเดิม แต่ยังเข้าระยะห่างของหัวใจเธอ และในวินาทีนั้นเอง เธอรู้ว่า ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เธอได้ก้าวเข้าไปแล้ว ในเรื่องราวบทใหม่ ที่หัวใจของเธอ ไม่ต้องเจ็บปวดเพียงลำพังอีกต่อไป แต่คำถามหนึ่ง ยังคงค้างอยู่ในใจ หากวันหนึ่ง เธอรักเขาจนหมดหัวใจ เขาจะกล้ารับมันไว้ โดยไม่ปล่อยมือ หรือไม่ คำถามนั้น ยังคงก้องอยู่ในใจเธอ เหมือนเสียงหัวใจ ที่เต้นไม่ยอมสงบ เขาเป็นฝ่ายถอนหายใจก่อน ช้า ลึก ราวกับกำลังต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเอง เขาหันหน้าออกไปทางหน้าต่าง แสงเมืองยามค่ำคืนสะท้อนในดวงตา ดวงตาของคนที่เคยควบคุมทุกอย่าง ยกเว้นหัวใจตัวเอง เธอมองแผ่นหลังของเขา กว้าง แข็งแรง แต่ในความนิ่งนั้น กลับมีความเปราะบางซ่อนอยู่ หัวใจเธออ่อนลงอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะความสงสาร แต่เพราะความเข้าใจ เขาพูดขึ้น เสียงต่ำ หนักแน่น แต่แฝงด้วยความจริงใจ เขาบอกว่า เขาไม่เคยให้ใครเข้ามาใกล้ เพราะกลัวจะทำร้าย หรือถูกทำร้ายก่อน คำพูดนั้น กระแทกหัวใจเธอ แรงกว่าคำรักใดๆ เธอก้าวเข้าไปใกล้ อีกเพียงก้าวเดียว จนสามารถได้ยินลมหายใจของเขา ครั้งนี้ เธอเป็นฝ่ายยื่นมือออกไป ช้าช้า มั่นคง แม้หัวใจจะสั่นไหว ปลายนิ้วของเธอ แตะแขนเขา แผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ เขาสะดุ้งเล็กน้อย แล้วหันกลับมา สายตาทั้งสองสบกัน ใกล้เกินกว่าจะหลบหนี หัวใจของเธอเต้นแรง แต่เธอไม่หลบตา ไม่ถอยหนี เธอไม่ได้พูดคำสัญญา ไม่ได้ขออนาคต เพียงแค่ส่งสายตา ที่บอกว่าเธอพร้อมจะลอง เขานิ่งไป ก่อนจะยกมือขึ้น คราวนี้ ไม่ลังเล แต่เขาหยุด ก่อนจะสัมผัสเธอ เหมือนกำลังถามหัวใจเธออีกครั้ง ในวินาทีนั้น ทั้งสองรู้ดี ว่าการแตะต้องครั้งนี้ จะเปลี่ยนความหมายของทุกอย่าง และก่อนที่มือของเขา จะวางลงอย่างสมบูรณ์ เสียงโทรศัพท์ของเขา ก็ดังขึ้น ตัดความเงียบ ตัดช่วงเวลาที่หัวใจกำลังเลือกเส้นทาง เขามองหน้าจอ สีหน้าที่เปลี่ยนไปในเสี้ยววินาที ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง เธอไม่รู้ ว่าสายเรียกนั้น จะพาอดีตกลับมา หรือจะทดสอบหัวใจของเขา แต่เธอรู้เพียงอย่างเดียว ค่ำคืนนี้ ยังไม่จบ และความรักของพวกเขา กำลังยืนอยู่ ตรงขอบของการตัดสินใจครั้งสำคัญเขามองหน้าจออยู่นาน ราวกับเวลาหยุดเดิน แสงจากโทรศัพท์ สะท้อนดวงตาที่ลังเล ดวงตาของคนที่เคยตัดสินใจเฉียบขาด แต่ครั้งนี้กลับสั่นไหว เธอไม่ถาม ไม่เร่ง เพียงยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เสียงเรียกยังดังอยู่ เหมือนอดีตกำลังเคาะประตู ขอเข้ามาอีกครั้ง ในที่สุด เขากดปิดเสียง ห้องกลับมาเงียบงัน เขาเงยหน้ามองเธอ สายตานั้นจริงจังกว่าที่เคย เหมือนคนที่เพิ่งเลือกเส้นทางของตัวเอง เขาพูดว่า บางอย่างสามารถรอได้ แต่บางอย่าง ถ้าปล่อยให้หลุดมือ อาจไม่มีวันได้กลับคืน คำพูดนั้น ทำให้ลมหายใจเธอสั่น หัวใจอุ่นขึ้น ทั้งที่ยังกลัว เขาก้าวเข้ามาใกล้ ใกล้จนเธอรู้สึกถึงความอุ่น ใกล้จนโลกภายนอกเลือนหาย คราวนี้ เขาวางมือลงบนไหล่เธอ เบา มั่นคง เหมือนต้องการบอกว่า เขาจะไม่ทำให้เธอเจ็บอีก หัวใจทั้งสองเต้นแรง ในจังหวะที่ใกล้เคียงกัน เธอเงยหน้าขึ้น สบตาเขา ดวงตาที่เต็มไปด้วยคำถาม และความหวัง เขาก้มลงเล็กน้อย หน้าผากของทั้งสองเกือบแตะกัน ลมหายใจผสมกัน อุ่น สั่น และจริงใจ ในวินาทีนั้น เธอรู้ว่า ไม่ว่าอนาคตจะยากแค่ไหน เธอไม่อยากหนีอีกแล้ว แต่ก่อนที่หัวใจจะตัดสินใจได้ทั้งหมด เสียงฝนด้านนอกก็ตกหนักขึ้น เหมือนเตือนว่า เส้นทางข้างหน้า ไม่ได้มีแค่ความหวาน เขากระซิบชื่อเธอ เบาๆ เหมือนคำสัญญาที่เพิ่งเริ่มต้น และเธอก็รู้ว่า คืนต่อไป การตัดสินใจของเธอ จะกำหนดว่า ความรักครั้งใหม่นี้ จะกลายเป็นบ้านของหัวใจ หรือเป็นเพียงบทเรียน อีกบทหนึ่งในชีวิตชื่อของเธอ ที่หลุดจากริมฝีปากเขา ยังสั่นอยู่ในอากาศ เหมือนจะปลอบโยน เหมือนจะขออนุญาต เธอหลับตาลง สูดลมหายใจลึก กลิ่นฝน กลิ่นความอบอุ่น ผสมกันจนหัวใจอ่อนแรง มือของเขายังคงอยู่บนไหล่เธอ ไม่กด ไม่รั้ง เพียงแค่ยืนยันการมีอยู่ เธอวางมือลงบนนอกเขา ได้ยินเสียงหัวใจ เต้นแรง ไม่ต่างจากของเธอ ความเงียบระหว่างพวกเขา ไม่ได้น่ากลัว กลับเต็มไปด้วยความหมาย ที่ไม่ต้องอธิบาย เขาถอยออกมาเพียงนิด มองเธออีกครั้ง ราวกับต้องการจดจำ ทุกความรู้สึกในวินาทีนั้น เขาบอกว่า เขาจะไม่เร่ง จะไม่บังคับ จะรอ ตราบเท่าที่เธอต้องการเวลา คำว่ารอ ทำให้หัวใจเธอสั่น เพราะมันคือสิ่งที่เธอไม่เคยได้รับ เธอพยักหน้า ช้าช้า น้ำตาเอ่อขึ้น แต่เป็นน้ำตาที่อุ่น ฝนยังคงตก โลกภายนอกยังวุ่นวาย แต่ในบ้านหลังนี้ หัวใจสองดวง ได้หยุดพักชั่วคราว ก่อนที่เขาจะเดินจากไป เขาหันกลับมาอีกครั้ง สายตานั้นเต็มไปด้วยคำถาม และความหวัง เธอยืนอยู่ตรงเดิม มองแผ่นหลังของเขา หัวใจเต้นแรง กับการตัดสินใจที่ใกล้เข้ามา เธอไม่รู้ว่า พรุ่งนี้ เธอจะกล้าก้าวไปข้างหน้า หรือจะถอยกลับไปสู่ความกลัว แต่เธอรู้ว่า ตั้งแต่วินาทีนี้ หัวใจของเธอ ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และเมื่อประตูบานนั้นปิดลง เรื่องราวของพวกเขา ก็เพิ่งเริ่มนับหนึ่ง ในค่ำคืน ที่ยังไม่ได้ให้คำตอบใดๆ กับความรัก ที่กำลังรอการเลือก เช้าวันใหม่มาเยือน พร้อมแสงอ่อนที่ลอดผ่านผ้าม่าน เธอลืมตาขึ้น หัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ ภาพเมื่อคืน ยังชัดเจน เสียงฝน เสียงลมหายใจ และชื่อของเธอ ที่เขาเรียกเบาๆ เธอวางมือบนอก เหมือนต้องการยืนยัน ว่าหัวใจยังอยู่ตรงนี้ และยังรู้สึก บ้านหลังใหญ่เงียบสงบ เงียบเกินไป จนเธอได้ยินเสียงก้าวเท้าของตัวเอง ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยคำถาม เมื่อเธอเดินลงบันได กลิ่นกาแฟอ่อนๆลอยมา อบอุ่น คุ้นเคย ราวกับมีใครตั้งใจรอ เขายืนอยู่ตรงนั้น ในเสื้อเชิ้ตสีเรียบ แสงเช้าทำให้สีหน้าเขาดูนุ่มลง ไม่ใช่ CEO ผู้เย็นชา แต่เป็นผู้ชายคนหนึ่ง ที่กำลังรอคำตอบจากหัวใจ สายตาของพวกเขาสบกัน ไม่มีคำพูด แต่หัวใจกลับพูดพร้อมกัน เธอรู้สึกถึงลมหายใจที่ช้าลง มือที่กำแน่น และความกลัว ที่เริ่มถูกแทนที่ด้วยความหวัง เขาเลื่อนเก้าอี้ออกให้ การกระทำเล็กๆ ที่ทำให้หัวใจเธอสั่น มากกว่าคำสัญญาใด เธอนั่งลง ใกล้พอจะรู้สึกถึงความอุ่น แต่ยังมีระยะ ที่ปลอดภัย เขาถามเธอเพียงคำเดียว เสียงเบา จริงใจ ว่าเธอพร้อมหรือยัง คำถามนั้น ไม่เร่ง ไม่บีบคั้น แต่เปิดพื้นที่ให้หัวใจได้เลือก เธอมองมือของตัวเอง ที่ไม่สั่นเท่าเดิม แล้วเงยหน้าขึ้น สบตาเขาอีกครั้ง เธอยังไม่ตอบ แต่รอยยิ้มบางๆ ที่ปรากฏขึ้น อาจเป็นจุดเริ่มต้นของคำตอบ และในแสงเช้าของวันนั้น หัวใจสองดวง กำลังยืนอยู่ ตรงทางแยกเดียวกัน เส้นทางข้างหน้า ยังไม่ชัดเจน แต่ครั้งนี้ เธอไม่ได้ยืนอยู่ลำพัง เรื่องราวของพวกเขา ยังคงดำเนินต่อไป ช้าช้า ลึกซึ้ง และรอการตัดสินใจ ที่อาจเปลี่ยนชีวิต ของทั้งสองคน ตลอดไปรอยยิ้มของเธอ ยังคงอยู่ บางเบา แต่จริงใจ เขามองมันอยู่นาน เหมือนต้องการจดจำ ทุกความหมายที่ซ่อนอยู่ เขาไม่เร่งให้เธอตอบ เพียงยกถ้วยกาแฟขึ้น ไออุ่นลอยขึ้นช้าๆเหมือนเวลาที่เขายอมปล่อยให้เดินช้าลง เธอสูดลมหายใจ กลิ่นกาแฟ กลิ่นเช้า และความสงบ ทำให้หัวใจคลายลง เธอพูดขึ้นในที่สุด เสียงไม่ดัง แต่มั่นคงกว่าที่คิด เธอบอกว่า เธอยังกลัว ยังไม่แน่ใจ แต่เธอไม่อยากหนีอีกแล้ว คำตอบนั้น ไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่เขายิ้ม รอยยิ้มที่ไม่ได้มาจากความสำเร็จ หรือชัยชนะ แต่เป็นรอยยิ้มของคน ที่ได้รับความไว้วางใจ เขาพยักหน้า ช้าช้า เหมือนยอมรับทุกอย่างที่เธอเป็น เขาบอกว่า แค่นั้นก็พอ สำหรับการเริ่มต้น หัวใจเธออุ่นขึ้น โดยไม่รู้ตัว เหมือนมีใครค่อยๆวางผ้าห่ม ทับบาดแผลเก่า พวกเขานั่งอยู่ตรงนั้น ไม่พูดมาก แต่ไม่อึดอัด แสงเช้าค่อยๆเคลื่อน เงาของทั้งสอง ทาบซ้อนกันบนพื้น เธอรู้สึกถึงบางสิ่ง ที่ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องเร่ง ความรู้สึกที่บอกว่า ถ้าวันหนึ่ง เธอกล้ารักอีกครั้ง ผู้ชายตรงหน้า อาจเป็นคนเดียว ที่เธออยากจับมือ แล้วเดินไปพร้อมกัน แต่วันนี้ เธอยังเลือกแค่ อยู่ตรงนี้ อยู่กับความรู้สึก ที่กำลังเติบโต อย่างเงียบงัน และในความเงียบนั้น หัวใจของเธอ เริ่มเชื่อ ว่าการเกิดใหม่ครั้งนี้ อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นจุดเริ่มต้น ของความรัก ที่ยังไม่ถูกตั้งชื่อ และยังรอ วันที่จะถูกเรียกออกมา จากหัวใจ อย่างเต็มเสียงแสงเช้าค่อยๆจางลง กลายเป็นแสงอุ่นของวันใหม่ เธอลุกขึ้นจากเก้าอี้ หัวใจยังเต้น แต่ไม่สับสนเหมือนก่อน เขาเดินมาส่งเธอถึงหน้าประตู ระยะห่างระหว่างกัน อย่างเท่าเดิม แต่ความหมายไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เขาไม่ได้ขอคำตอบสุดท้าย ไม่ได้รั้งมือ เพียงเอ่ยว่า ไม่ว่าเธอจะเลือกอย่างไร ประตูบานนี้จะยังเปิดอยู่ คำพูดนั้น ไม่ใช่คำสัญญา แต่เป็นพื้นที่ปลอดภัย ที่หัวใจเธอเฝ้าตามหา เธอก้าวออกไป ลมหายใจเต็มปอด ท้องฟ้าใส เหมือนเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เธอไม่หันกลับไป ไม่ใช่เพราะไม่รู้สึก แต่เพราะเธอรู้ว่า บางความสัมพันธ์ ไม่จำเป็นต้องมองเห็น ก็ยังรับรู้ได้ ในใจเธอ อดีตถูกวางลงอย่างแผ่วเบา ไม่เจ็บ ไม่ฝืน การเกิดใหม่ครั้งนี้ ไม่ได้พาเธอหนีความรัก แต่สอนให้เธอเลือกมัน ด้วยหัวใจที่ซื่อสัตย์ และที่ไหนสักแห่ง ในบ้านหลังนั้น เขายืนมองแสงแดดเดียวกัน พร้อมความหวัง ที่ไม่เร่งเวลา เรื่องราวของพวกเขา ไม่ได้จบลงตรงนี้ มันเพียงพักหายใจ รอวันที่หัวใจทั้งสอง จะเดินกลับมา พบกันอีกครั้ง ในจังหวะที่พร้อม และเรียกชื่อความรักนั้น ด้วยเสียงที่ชัดเจนที่สุด